เอาไปเปลี่ยนใหม่ จะไปแกล้งนอกบัวเล่นกันไหน
น่ารักว่ะ
อภิวาทกราบ อัญชลี วันทาอภิวาทกราบ อัญชลี วันทา อภิวาทกราบ อ้าว พนมมือไหว้ว่าตามหลวงพี่ กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย รวมทั้งพระรัตนตรัย บัดนี้ ข้าพเจ้า ตัดสินใจแล้ว ด้วยความแน่แน่ว ว่าจะบวช เอาบุญให้พ่อแม่ ญาติเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และเอาบุญ
5ก็ทำไงก็ทำตาม ต่อ ไปต่อเลย โยมก็ดูอยู่นะเขาอนุโมทนาเห็นว่าเราเนี่ย ตั้งใจจะบวช เขาเห็นโยมได้เนื้อนาบุญแล้ว เตรียมใส่บาตรพวกเราเตรียมซื้อข้าวซื้อของ
ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงอดโทษ แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วก็ พนมคือเข้าไปรับพระไตรครับ ญาติโยมก็ ยกผ้าไตรใส่ไว้นี่ครับพนมมือไว้ครับ ช่วยๆกันนะครับ แล้วก็เอาผ้าไตรวางแล้วก็กราบทีนึงครับ กราบหนึ่งครั้งครับเอาผ้าไตรวางไว้ตรงหน้าแล้วกราบหนึ่งครั้งครับ ไม่ต้องแบมือนะครับ กราบไว้ครับ
กลับไปก่อน
กราบไปก่อนครับอย่าเพิ่งขึ้นนะครับอย่าเพิ่ง ช่างภาพเตรียมบันทึกภาพไว้นะครับเพื่อความสวยงามครับ เสร็จยังครับ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นครับขึ้นครับขึ้นมาเอาผ้าไตรไว้เอาผ้าไตรเลยครับ ตามนั้นแล้วก็นั่งตามแถวเดิมครับ
ภิกขุสังฆัญจะ อา ยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเย ปัปพัชชัง อาหังพันเต ปัปพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ ภะเหตวา ปัปพาเทถะ มังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ อาหังพันเต ตนะสีลัง
มือหน่อย อยู่ไหนเนาะกลุ่ม3อ๋อโน่นโน่นกลุ่มไอ้อ้วนนู่น เดี๋ยวของผมครับ
กลุ่มที่นั่งใกล้ไหมอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยกลุ่มที่นั่งใกล้อะ
<laughs>
นั่งราบนั่งราบนั่งพับเพียบลงไป พนมมือไว้ พนมมือ พนมมือไว้ ตอนนี้ พนมมือดีๆอย่าไปไขว้ นั่งตัวตรง ตอนนี้เราเป็น สามเณรแล้ว สามเณรเนี่ยบวชเป็นสามเณร จะเป็นเณรตรงที่บอกเมื่อกี้เนี้ยติสนะขมนังนิธิตัง แปลว่าไตรสรณคมจบแล้วก็รับว่าอามะมันเต เป็นเณรตรงนั้น แล้วเราต้องไหว้ต่อนึกว่าเป็นพระที่ไหนเป็นเณรแต่ว่าตัวใหญ่ แล้วปีนี้มีเณรเก่งอยู่หนึ่งรูปในประเทศไทยเราเนี่ยอยู่วัดจักรวรรดิ สอบเปรียญเก้าได้ โดยปกติใครที่สอบเปรียญเก้าได้เนี่ยต้องบวชพระและเป็นนาคหลวง แต่รูปนี้เก่งจัด เป็นนาคหลวงไม่ได้ยังไม่เป็นนาคหลวงปกติใครได้เปรียญเก้าเป็นนักเวลาบวชต้องเป็นนาคหลวงเลย เพราะว่าองค์นี้ที่ว่าเป็นนาคหลวงยังไม่ได้เพราะว่าเพิ่งอายุ19ได้เปรียญเก้าแล้ว อย่าทะเลาะกันเองเหมือนกับพ่อแม่เดียวกันนะ ใครที่เคยเก่งก็เลิกเก่ง พักหนึ่ง สึกไปก็เก่งใหม่ตอนนี้ไม่ต้องเก่ง พระเณรนี่เขาไม่ให้เก่งนะ เพราะว่าที่เรานุ่งเนี่ยเขาเรียกสบง ก่อนจะนุ่งก็ถอดเกงในออก แล้วก็พับ แบบผ้าถุงผู้หญิงอ่ะ เอาไปพับมาแล้วก็ มีประคตเอวรัด คนที่ไม่เก่งคนที่ไม่สู้คนเนี่ยเขาจะเรียกว่าหน้าตัวเมีย เพราะฉะนั้นตอน อย่าทะเลาะกันเองเหมือนกับพ่อแม่เดียวกันนะ ใครที่เคยเก่งก็เลิกเก่ง พักหนึ่ง สึกไปก็เก่งใหม่ตอนนี้ไม่ต้องเก่ง พระเณรนี่เขาไม่ให้เก่งนะ เพราะว่าที่เรานุ่งเนี่ยเขาเรียกสบง ก่อนจะนุ่งก็ถอดเกงในออก แล้วก็พับ แบบผ้าถุงผู้หญิงอ่ะ เอาไปพับมาแล้วก็ มีประคตเอวรัด คนที่ไม่เก่งคนที่ไม่สู้คนเนี่ยเขาจะเรียกว่าหน้าตัวเมีย เพราะฉะนั้นตอน
ทางบ้านนี้มันผิดหวังและทะเลาะกับภรรยาหายไปในดงเนี้ยไปเลยแล้วใครไม่เจอศพด้วย2 ปีแล้วเลยทำบุญกุศลให้ อยู่ต่อมา ตาคนนี้อยากกลับไปบ้านคิดถึงแฟนคิดถึงลูกที่อยู่เมืองมนุษย์ ก็บอกภรรยาบอกโยมในหมู่บ้านนะฉันจะกลับบ้านแล้วนะเรามีโอกาสจะมาไหม ก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านคนที่รู้ตรง